วันนี้เรานัดช่างนะครับ มาตรวจบ้านแล้วนะครับ ทุกคนไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ แบบแอบคิดถึงกันหรือเปล่านะครับผมช่วงนี้อานนท์กับปอนเนี่ยก็พยายามแบบทำงานหนักมากๆเลย เพื่อจะสร้างบ้านแล้วก็จะทำคลิปนะครับ มาให้ทุกคนเนี่ย ชมตลอดเลยนะครับผม
คนช่วงนี้ต้องใส่แมสนะฮะทุกคนเพราะว่าโควิด -19 ระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
ไปไหนดีเนี่ย
ขึ้นนั่นแหละขึ้นตรงนั้นเลย
โอ้โหมาเร็วมาเร็ว
อันนี้คือเมื่อกี้ ช่างเนาะทีมวิศวกรได้ทำการฉีดน้ำนะทุกคนเพื่อที่จะดูว่าอะไรนะฉีดน้ำดูอะไรนะ
เมื่อกี้เขาฉีดน้ำเพื่อจะดูแบบรอยรั่วของแบบ ขอบกระจกอะไรพวกนี้แบบว่ากระจกเนี่ยความปลอดภัยอะไรดีหรือเปล่าเนี่ยเขากำลังฉีดเลยนะครับผม
นี่เดี๋ยวก่อนจะมีเพิ่งไปเดี๋ยวเขาให้ดู อย่างนี้ ก็จะเป็นการฉีดแบบนี้นะฮะทุกคน ไม่อยากเข้าไปใกล้เขานะทุกคนกลัวแบบ รบกวนเขา เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตรงนี้ชัดกว่านี่ไงสำหรับใครที่ อยากหาความรู้เนาะนี่ทุกคนเขาก็จะฉีดลักษณะนี้
นี่เขาก็จะฉีดนะครับแล้วก็ดูการรั่วซึมของน้ำ
จะมีมาเป็นพิธีกรทางนี้แล้ว
เนี่ยก็ทางวิศวกรเขากำลังฉีดนะครับ ฉีดจากข้างนอกเข้ามาดูว่าน้ำเนี่ยมันจะมีอาการรั่วซึมอะไรหรือเปล่ากระจกของเราเนี่ยได้มาตรฐานนะหรือเปล่านะครับผม
อันนี้ไม่ใช่ทีมวิศวกรเหรอ
ไม่ใช่
นี่ตรงนี้คือ เมื่อกี้เขาทำการใส่อะไรตรงนี้นะ
นี่เขาก็เปิดอะไรนะ
อ๋อ
ดูประสิทธิภาพของซิงค์น้ำว่ามันก็มีแบบอาการรั่วอาการซึมอะไรหรือเปล่าเนี่ยเขาก็เปิดทิ้งไว้ มาดูข้างล่าง ว่ามีรั่วมีซึมอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือโซน MasterChef ใช่ไหม
ใช่เขากำลังเช็คไฟอยู่
อันนี้เป็น hood ดูดควันใช่ไหม
ใช่
ก็แบบนี้นะทุกคนแต่กับอันนี้จะเป็นเตาใช่ไหมเบ๋
โซน MasterChef เดี๋ยวปอนจะมาทำอาหารให้กับทุกคนดูนะครับ
MasterChef say hello ตรงแบบโซนทำกับข้าวอย่างนี้ดูเหมาะไหม
หมออยู่เนี่ยก็ทำกับข้าวให้เขาทาน แต่ไม่แกล้งนะไม่เอาอะไรผสมให้กับข้าวให้เขานะ
เมื่อกี้เขาตรวจอะไรบ้างนะ
ก็อันนี้เขายังไม่ได้ตัว
ยังไม่ตรวจใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ไงก็ต้อง
อ๋ออันนี้เขาก็ขังน้ำทิ้งไว้ดูว่าน้ำเนี่ยมีการรั่วซึมอะไรหรือเปล่า
ขังน้ำไว้ใช่ไหม ส่วนตรงอื่นก็ตรวจเป็นกระเบื้องใช่ไหม
ใช่
โอ้ยพูดใส่แมสแล้วเหนื่อยว่ะ ไอคิดยังไงกับบ้านหลังนี้
นี่ทุกคนเราก็เจอแล้วนะครับนี่เมื่อกี้แบบทางวิศวกรเขาแบบ ฉีดน้ำเข้ามาเนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่ามีอาการรั่วซึมของน้ำเนี่ย
อ๋อ นิดหน่อยใช่ไหมก็จะต้องมีการแก้ไขใช่ไหม
ใช่ก็ต้องให้เขาแก้ไขให้นะครับทุกคน
ดูสิ ยิ่งใหญ่มากมายแต่ชั้นบนเดี๋ยวค่อยไปเนาะ
ใช่
บีไปไหน ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2นะคะทุกคน นี่ อันนี้คือไฟที่เรานำเสนอนะฮะ พี่อานนท์เลือกเองนะทุกคนตรงนี้ ตอนนี้พี่อานนท์แบบเดินดูนะว่าสภาพบ้าน ของเราเนี่ยมีตรงจุดไหนที่ต้องแก้ไขบ้างนะครับ นี่ไงฉีดมาแล้วฉีดมาแล้ว ตกใจ ตกใจ เทเดเด เฮ้ยตอนนี้เราคือห้องน้ำของเรานะฮะทุกคน ห้องนี้สวยมากมิ ปอนกับพี่อานนท์ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเนาะว่ามันเสร็จแล้วลักษณะนี้นะทุกคน
ใช่สวยมากโอ้
คือมีการติด rain shower ด้วยเพราะว่าพี่อานนท์แบบ เป็นคนอาบน้ำ
อาบน้ำอะไรมันก็จะ
อาบน้ำได้ไวขึ้นถูกต้องไหมก็จะมีกระบะทรายของกาฟิล ตรงนี้นะ
อยู่ซ่อนในนี้ใช่ไหม
บ้านนี้เป็นบ้านกาฟิล
แหม
เช่นตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะทุกคน อันนี้คือห้องน้ำชั้น2ห้องน้ำกลางเนาะ เป็นไง อุ้ยกระเบื้องก็จะโทนดิบๆหน่อยนึงเนาะ
เขาก็ฉีดน้ำ
จ้าเอ๋ ไปกินข้าว
กินข้าวก่อนดีกว่าเนาะ
ถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้คือทำอะไรอะครับ
อันนี้ก็คือทำการถังน้ำที่พื้นห้องน้ำชั้นสองนะครับดูว่าไม่มีการรั่วซึมลงไป
ครับ
นะครับ
เห็นบอกว่ามีใส่ขนมปังตรง
อ๋อ
ชักโครกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือเราใช้เศษขนมปังเนี่ยใส่เข้าไปในชักโครกเพื่อลองกดดูว่าเนี่ยชักโครกเนี่ยไม่มีอะไรมาอุดตันนะครับ แล้วก็เศษขนมปังจะต้องไหลไปอยู่ที่ถังบำบัดน้ำเสียนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เช็ค ที่ถังพักน้ำของชักโครกนะครับว่าระบบลูกลอยของชักโครกเนี่ยทำงานปกตินะครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแล้วก็น้ำรินไหลตลอดเวลานะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ก็นี่คือลักษณะบ้านนะทุกคน
ยังไม่เห็นเต็มๆเลยใช่ไหมนี่คือเต็มโอ้โห
นี่ไง เดี๋ยวเราจะมาทำแบบ home tour เนาะ ถ้ามันเสร็จแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ขอไอเดียเรื่องปลูกต้นไม้ดีกว่า ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ตั้งใจจะทำเป็นสวนนะฮะ นี่ตรงนี้นะทุกคน เขาก็มีการปลูกหญ้าให้ ก็จะทำเป็นสวนนะ เลี้ยงไก่ ทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะฮะ เดี๋ยวปอนกับพี่นนท์ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่นะครับ
Many, many minutes later.
ดูตรงนี้ก็ได้
ก็นี่ครับเขาบอกว่าแบบส่วนใหญ่นะครับบ้านก็จะเป็นพวกผนังทำแบบ ฉาบอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยก็จะมีจุดเม็ดทรายอะไรพวกนี้นะครับเนาะพวกนี้ก็สามารถแก้ได้ง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบอะไรนะ รอยแบบประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้คือแบบช่วงการเก็บขอบเก็บอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับผมก็อย่างอื่นเนี่ยบ้านเราก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ตื่นเต้นมากอีกประมาณแบบ2 อาทิตย์เนาะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สัก สัก 2 อาทิตย์ ใช่
ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะมากันสั้นๆเนาะให้มาอัปเดตบ้านว่า
ใช่
ปอนกับพี่นนท์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ลงคลิปนะฮะก็วุ่นวายกับตรงนี้ด้วยแล้วก็โควิดด้วยงานพี่อนนท์ก็หนักด้วยนะฮะ
ใช่ครับผม
ปอนก็สอบด้วยนะฮะทุกคนลำพังเวลาดูแลกาฟิลก็ยังไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะปอนกับพี่นนท์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ยแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ
ย